ผมทำให้แก๊ปโมโหแล้วครับ
เอาแล้วนะ
เอาครับขาวมาดิ
ต้องตามแล้ววันนี้
เป็นซ้ายทลายโลกาไหม
แล้วแต่พี่ ผมได้หมด เตรียมมารับได้ทุกลูก
วันนั้นที่โดนพี่เหลียก็โดนไปเนี่ยแหละโดนพี่ไม่
ฮะ
<laughs> พี่โดนพี่โดน
คือพี่เดินไม่ตายแล้วพี่แพ้ใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่จะไปเดินทำไม ใช่ไหม
เฮ้ยมันก็เคยชนะบ้างเมื่อวานมันไม่ ก็มีโทรศัพท์มาโดนกินคนฟรีไปตัวไม่แพ้ได้ไง
คนคนแพ้มักจะหาข้ออ้างเลย <laughs>
ทำอย่างกับไม่เคยทำ
ผู้แพ้มักจะหาหาข้ออ้างข้อแก้ตัวเลย
แก๊ปบอกแก๊ปทำบ่อย
มองอยู่กระดานนี่ต้องหาทาง หาทางใหม่
หาไม่เจอหรอก
ผมต้องหาที่นี่ที่ ยิงเลย
ดูดิจะมาที่เราคิดหรือเปล่า
อืมนี่แหละ ที่ควรนี่มันแหละ มองอยู่ตั้งตัว สองสามต้องให้ไปอ่ะตอนเนี้ย เลือดเข้าตาแล้วตามอีกแผ่นนึง
เออเขาเปิดลุกนี่แหละมันมีปัญหาตอนนั้นแหละ
ไม่เปิดก็ได้ นี่ ลอง
ไม่ไปดิ เออ
คน เสียงไม่ติดจริงด้วย
อ่า
ที่เขายอมเสี่ยงไม่จริงด้วยใจดีแท้
เขารู้
ใจดีแท้ เราเราจะทิ้งไว้ได้แป๊บนึง
โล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 
เราทิ้งทิ้งได้แป๊บนึง
บากเข้าไปดิ
กินหงาย นี่ต่างคนต่างกินหงายเข้าไปก่อน
รู้เลย
ต่างคนต่างกินหงายเข้าไปก่อน คนละหมัด ต้องให้ทางขึ้นหาก่อนกดต้องมีมัด ตรงนี้หมายสองตัว
ไม่ว่าอะไร
มันก็ตา
ไงไงไงอยู่ในอ้อมอกแห่งขุนเขาเลยนะ
สมมติ อืมสอง
เนี่ย
ลุก
โอเคนี่แต่แต่ นี่แหละอยู่กันตรงนี้แหละอยู่กับรุ่นใหญ่ใจถึงเนี่ย เม็ดเราก็ยืนแข็งแรงไม่มีใครไปทำอะไรเม็ดเราได้
เอ๊ะยังไม่ทำเลยหรอก
โอ้โหทำเป็นม้าขวา ม้าเปล่า
ใจเย็น ลองกระดาษดู ไม่ตามดู
ตามไม่ทันหรอก เม็ดมีหนึ่งตัวอ่าเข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 า
หนึ่งตัวดีกว่า
หักเข้าไป
อ้าว ชอบนางพญาเราซะละ ใส่ให้มัน
ไม่ตัดกิน
อืม
กินแข่งกันจะมากินแข่งกับเรา เอาปะล่ะ
ผมก็กินเข้าไปธรรมดาเฉยๆไม่มีอะไร
โอเคเด็
ใช่
ตามมาใช่
อืม ไม่มีอะไร สบายสบายครับ
มีเบอร์ด้วย
โคกเลย
ป้องกันไว้ก่อนเลย เซเว่นแรงดีเฟนส์
ไม่เบียร์กินเราเฉย ไม่ต้องไปสนใจ
เน็ตเน็ตเน็ตนี่โอ้ยไปจะมาเถียงชาติกว่า กินไป
เดี๋ยวคนมากินผม
ใช่เมื่อกี้แดงเล็งคนขึ้นไป
ผมเดินขึ้นไป นะคนละหมัดนี่ คนละหมัดนี่ คนที่ต่อยสองหมัดไม่ได้เลยเว้ย <laughs> แล้วคนละหมัด นี่มาแล้วมาแล้วลูกพี่ใหญ่ <laughs>
ไม่เหลือไม่มีดีกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีฟรีมีฟรี
มีฟรีเลยครับ น้องก็ฟรีฟรี ตรงนี้แบบได้ทางนี้สวยเลย ตรงนี้ก็ทิ้งกันได้ประมาณเลย ตัวนี้ไม่ไม่ไม่มีความหมายโดดเดี่ยวยังไงก็ตามกดช้ากดไวแต่ตัวนี้เนี่ยทางกิน ใส่ไว้ก่อน ไปไป อืมทำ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 
ดันโคนเข้าไปสิ
มีเข้ามาแลกม้าของตัว
เฮ้ย
โอ้ย มีที่เขา
ใช่เหรอ
มีที่เขามาแลกม้ากับเราคนละตัว
มันจะได้แล้ว
ไม่ไม่รู้ละมันไว้ก่อน เผื่อมีอะไรเกิดขึ้น อ้าวไม่ไม่กินหรอก
เฮ้ยม้ากากๆอย่างนั้น
ผมไม่กินหรอก ผม
ม้านายมันกากมากเลยนะกัปปี้
ผมไม่กินเรามาอยู่ตรงนี้ก่อน ให้คุณไปตั้งหนึ่งตัวไม่ยอมกินเรา ไม่จะทำต่อเลย อ้าว ไม่ใช่ปล่อยเฉยนี่มันกดเรือเรานี่นะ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 หาตาอยู่เหมือนกัน
หน้าบ้านเรามีบ้านอยู่ให้หน้าบ้านเรามอง
จะหาตาอยู่เหมือนกัน โอ้
ทับขาม้าซะ
ทับทับมันเลยเนี่ยมันจับกินเรือ้นี่
โอ มีงี้ด้วยวะ
โอ้โหจับกินเรือไป สวยจริง เอาเรือมาฟาด กินด้วยผม
มีคนเลยไม่ดี
โอ้ยธรรมดาอยู่แล้วแค่นั้น
จะคนได้ยังไงอ่ะ
อ้าว กดไม่ออกไปเฉยเลย อืมอะไรเรื่องอะไร ดูสิ
โอ้ ไม่เอาอะไรเลยอ่ะยัดเรื่องอย่างนี้ มันจะเจ้าหรอก เราไม่ทำไม่ใช่สไตล์ที่เราทำงาน กินได้
ขึ้นด้วยคน นี่มาจะผูกกันโอ้โหเดี๋ยวผมอนุญาต เชี่ยนะม้าตัวนี้
อ้าวเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นเหมือนที่คุยกันไว้ใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตนะจ๊ะม้าตัวนี้ นี่ ยังอากดอยู่นะจ๊ะนี่โอ้ยมันสวยแท้ๆสวยแท้ๆลูกไฟ
อิน
อ้าวกำเลย
มีกี่เผลอด้วย
อ้าวอย่างนี้ก็ตายได้พี่ผม
นี่ของคุณคุณแก๊ปปี้
อ้าว เสียฟรีเหรอ
มัง
อ้าวตายกู
จบน้ำหน้านิสัยไม่ดี
เสียฟรีเหรอ
มาดิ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 วัยรุ่น แล้วหลบเข้าตาช้าง
อ้าวเอาเม็ดไปตายฟรีตัวหนึ่ง
ลบน้ำหน้าอยากกินมาเรา
อุ้ย
แมว
ความจริงก็เอ้ย
เฮ้ยหลบตาช้างเฮ้ย มาอีกละ
ต้องเสียเบี้ยฟรีไปตวง
แลกคนละตัวเลยง่ายดี เอาไปเลยอยากกินตัวนี้มาเลยมาเลยเข้ามาเลย แบบไหนดีอะ ลุกก่อนกิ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 น
โอ้ไม่ไม่น่าเสียเม็ด
กินนี่ครับแต่ไม่เหลือกินอีกตัวหนึ่ง
อุตส่าห์ได้เตรียมเม็ดอยู่ตวง
มันก็กินเป็นเม็ดนะ เข้าวิธีเดิมดีกว่า
ผมก็กินจากตัวนี้ด้วยนะ
ก็ก็ลองดูดิ
จะเอาแต้มเดิม
ก็ลองดู ก็ลองดูมันเหมือนเดิมเปล่า
ไม่ต้องเสมอ
โอ้โห เหนื่อยเลยแกพูดอย่างนี้
เนี่ยกินก่อน
ให้โค้ชมันเลิกเล่นหมากรุกเลยดีกว่าว่าง
เนี่ยม้าเอาไหม
เอาดิกินผูกก่อน
เอาผมก็หนีหนีตัวนี้
หนีไปสิ
สวยๆ
โอ้แล้วพวกนี้มันคืออะไรเนี่ย
คืออะไรก็ช่างมันหนีก่อน
มันคือแบบกองกำลังอะไรก็ไม่รู้
ไม่ต้องหนีมากแบบนี้
อะไรนะ
ลุกเข้าไป
<laughs> ไม่ต้องหนีมาแบบนี้เยี่ยม เฮ้ยใจเย็นเลยใจเย็นน้องรัก มุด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 เข้าไป มุดตรงไหนมุดตรงไหน โอ้ยจะเอาต้นกลางกระดานด้วย
ถ้ามาตามนี้สวยกลางกระดานพี่ โอ้โห เข้าแต้ม เข้าแต้มหมักกล ไม่จะเชื่อเลยเข้าแต้มจริง แต้มเลยนะโอ้ยเข้าแต้มเข้าแต้ม
ต้องการเสียสละแล้วมั้ง
โอ้ยไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด อ้าว เสียเม็ดเหรอ ก็ต้องคืนนะพี่นะโอ้โห กินเอาฟรีไปตัวเอาคืนมาก่อนนะ ลุกลงไปก่อน ถือว่าแก้สวยแต้มนี้ มากินเราฟรี ขึ้นไปพอได้ อ้าวง่ายเลย
นะฮะดิ
ง่ายเลย โอ้โห
ลุกดิ
หนีดิ
ปากเข้าไปดิ
หนีดิ ทำไม
อืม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  ลุกทีดิ ได้เลย
ลูกเขาเดีย ลูกขาดแล้ว ว้า
มันจำเป็นไหมไม่อยากทำหรอก
ว้า
ลุกเข้าไปมันจำเป็นจำเป็นจำเป็น
จะมาลูก จะมาลูกขาดเรา
มีความจำเป็นบางอย่าง มีความจำเป็นบางอย่าง
หลบอยู่แถวนี้ไม่ต้องไปไกลมัน
เอาเฮ้ย
นี่อยากตายใช่ไหมเนี่ย จะตายจริงก่อนนะ
ไม่รู้เหมือนกันรู้ว่าดิ
อยากตายอยู่ตรงเนี้ย ไหนไม่ตาย มันลูกขาดเราให้ตายว่างั้น
ว่าไงอ่ะ ไม่เลือกกับม้าอยู่ดีเหรอ
ฮะ
ผมอยากตาย
นี่จะอ่ำทำไมอ่ะ เสมอ ลูกนี้จนนะ
ม้าลงไปขวาง
มักขวางทำไม มักมักขวางก็กันได้นะ
กันได้เดี๋ยวตีลงไปเหมือนทับเข้าตาเปิดลุก อะไรก็ไม่รู้แล้วตอนนี้
มักขวางเดียวก็ได้ ลูกตานี้ไม่จน ลูกข้างตานี้ไม่มี
ไม่บอก
ลูกมากิน มาตีทำพิธีก็แค่เปิดลูก ไม่มีปัญหาที่จะเปิดลูกตาไหนก็เรื่องของพี่
เปิดลูกเปิดลูกเปิดลูก
ไม่มีตีสักตัวเปิดลูกตานี้ อืมนี่กันที่เหมือนกัน เกือบตายแล้วทำไมทำไมตาอับ เกิดกินมันไม่ให้มันอับนะ หาตาหนีสิกวักมัน โหไม่อับแล้วจ้ะ เก่งจริงๆเราหนีได้ อ้าวฟรี ลุกเข้าไปสิจ๊ะ ว่า ลุกเข้าไปสิโอ้โหแก้สวยจังเลยเรา เราอยู่ตรงนี้เฉยๆชีวิตเรา อยากตายตรงนี้เหลือเกิน อ้าวมีคนหนี
เดี๋ยวตรงนี้
อืมมามาแต้มนี้ แต้มอะไรไม่รู้เปิดลุกมากินมาเลย ไม่ต้องสนใจ แต้มนี้ก็มา ทำเลยมันมามาเลยจะเปิดลุกกินไหม
เดี๋ยวมันตัว เหมือไหม
หลังนี้ผมเสมอ
ได้เบี้ยตัวเดียวจะไล่เหรอ
ขึ้นตัวผมก็ยังไล่เลยเนี่ย แต่นั้นไม่หงายยังไล่เลย เปิดลูกกินฟรีเข้าไปตอนนี้อย่างน้อยก็ไม่ฟรี ตีเข้าไปอีฟรีฟอลโล่อีฟรี ฟอลโล่อีฟรีเนี่ย
ลุก
ทำไมพี่ไม่กินเรือพี่ ทำไมพี่ไม่กินเรือพี่
ไม่เห็น
<laughs> ผมนึกว่าพี่มีแต้มนะไม่มีเหรอ ไปนะพี่
โอ้ยพอชนะ
นะ
เบอร์ไหม
ไม่มือ
ลุกเข้าไป
มือแล้วยังไงมา
ต้องให้นับเลยเหรอ
ต้องนับพี่
สิบได้ไหม มานับนับนับเดี๋ยวมันไม่ยอมหยุดไล่หนึ่งแล้ว
มาอย่างนี้มันต้อง ต้องนับพี่
ลูกจิตสองครับลุกเข้าไปครับ เดี๋ยวไปเทียมนะให้ไปเลยไหมอ่า
ได้ได้
เออมันจะจนก็ได้แล้วลองดูก็ได้กินนี่ใช่ไหมเพราะลุกนี่ปิดนี่เสียนี่ตัวปิดไม่ได้ใช่ไหม
นี่ว่าได้
ลุกไปสามให้มันไปตายไปเลยไหม
ไม่ตาย
มาดิ
อยากตายไปเกิน เอาตายมา
อ้าวไม่เอาอย่างนี้ บ้าเอ้ย
อยากตายไปเกิน
สี่
นี่จะมาเกิดลูกเตา ตีเข้าไปก่อน
ห้า เดี๋ยวไม่ดี
เปิดมาตามนี้ ว่าต่อทิ้งไปตัวนึง นี่
ไม่รู้นี่หรอก แพ้นะ
จะแพ้ได้ยังไงพี่
เออเดินมาดีๆหน่อย
เนี่ยมาตรงนี้ก็ได้พี่นี่ไอ้ถูกตามเดินเราเยอะแยะถามว่าเราแพ้ ต้องเดินนะจ๊ะ
เจ็บกินเข้าไปดิ มันมีปัญหาอะไรเหรอ แปดกินเข้าไป
จริงเหรอ
เล่น
พี่โอนี่มันเก่งเลยนะ